สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งหมด หก เล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดแต่ละเล่มกันนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบจุดหก นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย นะคะ ส่งฟรีค่ะ วันนี้แม่ค้ามาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ราคาลดกระหน่ำนะคะ ราคานี้ เดือนหนึ่งลูกค้าแม่ค้าจะจัดให้ สองถึงสาม ครั้งนะคะ คืนกำไรให้ลูกค้านะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ มี สิทธิ์ได้นะคะ เล่มที่สองค่ะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนาจะอยู่ที่ หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม นะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สามค่ะ ความยาวของมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบจุดแปด นะคะ ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่สี่ค่ะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ใบกว้างอยู่ สองจุดห้า อ่า สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดห้า ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีค่ะ อ่า เล่มที่ห้านะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หกจุดสาม ค่ะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ค่ะ ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อย ส่งฟรีค่ะ เล่มที่หก เล่มสุดท้ายนะคะ เป็นชุดไม้พยุงค่ะ ชุดนี้พร้อมฝักนะคะ ใบมีดยาวอยู่ที่ เก้าจุดสี่ ค่ะ ใบกว้างอยู่ สองจุดหก สันหนาจะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามจะอยู่ที่ โอ้ยโทษทีค่ะ ด้ามอยู่ เอ่อ สันหนาจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นะคะ ปล่อยออกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ถ้าเป็นงานสั่งจะอยู่ที่ สองพัน นะคะ ชุดหนึ่ง ชุดไม้พยุงค่ะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ เอาไว้พกพาก็ได้ค่ะ เอาไว้โชว์ก็ได้นะคะ เล่มนี้ ลูกค้าสนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่อุดหนุนทางร้านนะคะ